สองข้างเลย
สุดสองข้างข้างน้องแตนยกได้บ้างเลยใช่ไหมสวัสดีค่ะน้องแตน
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องแตนสวัสดีวันนี้ ทานโหย่งเหิง เป็นประมาณ1 เดือนเนาะ หนูเป็นอะไรคะ
เป็นเต้านมลามปอด
ลามปอด
ลามกระดูก
ลามกระดูก3อย่างเลยเนาะ ทานโหย่งเหิงไปแล้วประมาณ1 เดือน วันนี้มาส่งยาน้องแตนนะคะ1 เดือนแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลย พอมีแรงแล้วเนาะพอเดินได้บ้าง
พอเดินได้
หอบน้อยลง
น้อยลง
ไอละคะ
ไอเริ่มไม่มี
เริ่มไม่มีไอแล้วมีหอบบ้าง3อย่างเนาะจากน้องเขาเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ลามไปลงไปที่ปอดแล้วก็กระดูก แต่ตอนนี้น้องทานโหย่งเหิงนะคะโหย่งเหิงได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว ตอนนี้น้องสามารถยกแขนข้างขวาได้บ้างแล้ว เพราะว่าน้องเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ที่ข้างขวานะคะ แต่ตอนนี้1 เดือนผ่านไปน้องดีได้ขนาดนี้นะคะ ทานไปประมาณ 6-7 ขวดเองโหย่งเหิงนะคะ สามารถช่วยชีวิตน้องได้ น้องหน้าตาสดใสขึ้น จากที่น้องเหลืองซีดแล้วอ่ะแบบผิวพรรณเนาะตอนนี้น้องมีสีสันและผิวพรรณมีสีสันขึ้นมาเหมือนมีเลือดเกล็ดเลือดน้องดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็มาติดตามน้องแตนนะคะ วันนี้ได้มาส่งยากันเนาะแต่วันนี้มาสายหน่อยนึง ถ้าไงใครป่วยเนาะอยากดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง ก็ติดต่อได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะน้องแตนสวัสดีค่ะ